สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเบลนะครับในช่อง NAEL เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยกันในเรื่องของถ้าเกิดว่าเราอยากลดน้ำหนักเนี่ยการทำ ไอ เอฟ เนี่ยมันจำเป็นไหมนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะเห็นจากในอินเทอร์เน็ตจากเพื่อนๆคนรอบข้างนะครับว่าเขาทำ ไอ เอฟ กันมันจำเป็นไหมนะครับผมตอบตรงนี้ก่อนเลยว่าไม่จำเป็นนะครับมันไม่จำเป็นเพราะว่าหลักการในการลดน้ำหนักนะครับปัจจัยเดียวที่สำคัญมากๆนั่นก็คือ calories in และ calories out ออกไปนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการพลังงานใน หนึ่ง วัน หนึ่งพันห้าร้อย แคล แต่ถ้าเรากิน หนึ่งพันแปดร้อย แคล ถึงแม้ว่าเราจะทำ ไอ เอฟ ก็ไม่มีทางผอมลงแน่นอนนะครับก็คือถ้าเกิดแคลเรากินน้อยกว่าเราไม่ต้องทำ ไอ เอฟ นะครับยังไงก็ผอมลงนะครับก็ขอตอบคำถามข้อนี้ก่อนเลยแต่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะครับว่ามันต้องคำนวณยังไงแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องใช้แคลเท่าไหร่ต่อวันลองดูตามคลิปนี้นะครับผมเคยทำไว้แล้วนะครับก็ลองไปดูเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าในนั้นจะอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับว่ามันคำนวณอะไรยังไงแล้วก็การคำนวณเนี่ยมันสำคัญยังไงบ้างนะครับผมรวมถึงการคำนวณอาหารด้วยนะครับอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยยังไงก็ตามไปดูกันได้นะครับต่อไปก็คือถ้างั้นเราจะทำ ไอ เอฟ กันไปทำไมใช่ไหมครับ เรามาพูดเหตุผลทางวิทยาศาสตร์กันก่อนแล้วกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าการทำ ไอ เอฟ เนี่ยมันคือการที่เราอดอาหารช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็กินในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับเวลาที่ฮิตๆเลยนะครับที่คนส่วนใหญ่เขาทำกันนั่นก็คือ สิบหก แปด นะครับหยุดกิน สิบหก ชั่วโมงแล้วก็กินภายในระยะเวลา แปด ชั่วโมงในทางวิทยาศาสตร์นะครับในช่วงเวลาที่เราอดอาหารนะครับหรือว่าทำ ไอ เอฟ เนี่ยร่างกายของเราเนี่ยจะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยลดลงส่งผลให้การเปลี่ยนน้ำตาลในเลือดเนี่ยไปเป็นไขมันเนี่ยน้อยลงทำให้การกักเก็บไขมันใต้ผิวหนังนั้นนะก็น้อยลงไปด้วยครับและช่วงที่ระดับฮอร์โมนอินซูลินของเราลดลงนะครับร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนที่มีประโยชน์เนี่ยเพิ่มขึ้นในร่างกายของเรานั่นก็คือ growth hormone และ norepinephrine hormone นะครับซึ่งทั้งสองฮอร์โมนนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีการเผาผลาญที่ดีขึ้นด้วยและหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าในช่วงที่เรากินอาหารเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยก็จะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาเยอะขึ้นมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่เผาผลาญพลังงานสะสมนะครับหรือว่าไขมันสะสมของเรานั่นเองนะครับซึ่งการทำ ไอ เอฟ เนี่ยก็เลยจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถเผาผลาญไขมันสะสมเนี่ยได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับส่วนข้อดีของการทำ ไอ เอฟ ในแง่ปฏิบัตินะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับผมชอบการทำ ไอ เอฟ มากๆเพราะว่ามันทำให้ตัวผมเนี่ยมีวินัยในการกินมากขึ้นนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยคิดถึงเรื่องตารางอาหารเลยก็คือหิวก็กินหิวก็กินนะครับแต่ว่าพอเราทำ ไอ เอฟ เนี่ยเราก็จะต้องวางแผนและหนึ่งคือการวางแผนมันทำให้เกิดการวางแผนการทานอาหารที่ดีนะครับก็คือเราวางแผนเลยว่าเราจะเริ่มกินกี่โมงและไปจบที่กี่โมงนะครับในระยะเวลาที่เรากินเนี่ยอย่างเช่นแปดชั่วโมงเราก็ต้องวางเลยว่ามื้อนี้อยู่ตรงนี้นะแล้วก็เว้นอีกกี่ชั่วโมงเพื่อให้มันไม่อิ่มจนเกินไป ก่อนที่จะไปกินอีกมื้อหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือ manage สารอาหารมันครบนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการทำ ไอ เอฟ นั้นเราก็ต้องรู้จักการคำนวณอาหารด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมีอยู่สองอย่างนั่นก็คือจะทำให้เรากินแคลเกิน หรืออาจจะกินขาดนะครับ เพราะว่าช่วงเวลาที่มันจำกัดเนี่ยมันทำให้เราบางคนเนี่ยก็กินน้อยไป เพราะว่ากินไม่ทันบางคนอาจจะยุ่ง จัดตารางเวลาไม่ค่อยดี ส่วนบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีช่วงเวลากินแค่เนี้ยงั้นเรากินจัดเต็มเลยแล้วกัน ก็อาจจะทำให้เรากินเยอะจนเกินไป ยังไงก็ต้องคำนวณนะครับ ยังไงต้องคำนวณและวางแผนการกินนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยชอบเพราะว่ามันทำให้ผมมีวินัยในการกินมากยิ่งขึ้นนะครับ การคุมอาหารว่าดีแล้ว แต่การที่เราวางแผนเนี่ยมันทำให้มันประสบผลสำเร็จในทางการคุมอาหาร แล้วก็วางแผนการกินที่ดีครับ เรารู้ประโยชน์ของการทำ ไอ เอฟ ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูผลเสียกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำ ไอ เอฟ แบบผิดวิธี ข้อที่หนึ่งนะครับการทำ ไอ เอฟ อาจจะทำให้เรานั้นขาดสารอาหารได้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยทำ ไอ เอฟ แบบไม่ถูกวิธีก็คือกินให้มันน้อย และแถมเวลาที่กินก็ยังน้อยเข้าไปอีกทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับสารอาหารแบบไม่ครบถ้วนครับ ข้อที่สองก็คือต่างกันจากข้อแรกลิบลับเลยก็คือกินเยอะจนเกินไป เพราะว่ารู้สึกว่ากินเท่าไหร่ก็ได้ เพราะเราทำ ไอ เอฟ แล้วเรามีช่วงเวลาที่เราอดอาหารแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยซัดเต็มที่เลย กินเยอะจนเกินไปก็จะทำให้น้ำหนักเกิน หรือว่าสุขภาพโดยรวมก็เสียได้เหมือนกันถ้าเกิดว่ากินเยอะจนเกินไปนะครับ ข้อที่สามนะครับ บางคนเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาสุขภาพมาอยู่แล้ว เช่นเป็นโรคกระเพาะหรือเป็นโรคลำไส้เนี่ย การทำ ไอ เอฟ ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ ยังไงก็ต้องลองดูวิถีชีวิตของตัวเอง แล้วก็สุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ ว่าการกินหรือการอดเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราหรือเปล่า ข้อที่สี่นะครับยังติดหวานอยู่นะครับขณะที่ทำ ไอ เอฟ มันเกี่ยวยังไง เพราะว่าคนที่ยังติดหวานอยู่เนี่ยเมื่อเราอดอาหารแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เราเกิดอาการที่มันโหยมากขึ้นนะครับ มีอาการที่อยากกินของหวานมากขึ้น นั่นทำให้ตอนที่ช่วงเวลาที่เรากินได้เนี่ยเราก็ยิ่งเติมเต็มความสุขของเราเนี่ยด้วยการกินอาหารหวานมากยิ่งขึ้นกันเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการทำ ไอ เอฟ เนี่ยต้องมีความรู้นะครับทางด้านการคุมอาหารนะครับ การคำนวณแคล การรู้ค่าพลังงาน ที ดี อี อี ของเรานะครับสำคัญมากๆนะครับ ไม่ใช่ว่าก็แค่อดๆไปกินกินไปตามระยะเวลาที่เขากำหนดแบบนั้น อาจจะส่งผลเสียแทนที่จะเป็นผลดีต่อร่างกายนะครับ สรุปนะครับการทำ ไอ เอฟ สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันเป็นแค่ทางเลือกเท่านั้นนะครับมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่ทำเนี่ยจะผอมทุกคนที่ทำเนี่ยจะได้ผลดีนะครับมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับทั้งความรู้นะครับแล้วก็การทำอย่างสม่ำเสมอนะครับแต่ที่สำคัญนะครับผมว่ามันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยยุ่งมากๆไม่มีเวลากินเนี่ยอาจจะกลายเป็นว่ากินน้อยจนเกินไปเพราะว่าเราไม่มีเวลากินเลยนะครับยังไงก็อย่าไปยึดติดนะครับกับวิธีการใดวิธีการหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหาความรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆในขณะที่เราเริ่มหันมาดูแลสุขภาพในการลดความอ้วนลดน้ำหนักนะครับมันมีอีกหลายวิธีนะครับที่มันอาจจะเหมาะกับเรานะครับอย่าลืมนะครับถ้าเรายังกินมากกว่าที่เราใช้ยังไงเราก็อ้วนวันนี้ขอบคุณมากเลยครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงในช่อง NAEL นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ